เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมิแกนเดี๋ยว มิแกนแน่นอน
ขยี้น่าดูนะกูไม่ได้มาบ่อยขยี้กูน่าดูเลยนะ แหม อะไรนักหนาวะกูรำคาญแล้วเนี่ย
ไหน
จะหญิงจะคุยธุระเนี่ย
พยายามดูอยู่ว่ามีนกฮูกอยู่ไหม
โอ้เชียว
ไม่เห็นอะไรอีกอ่ะ นกคู่เลยมึง
มึงไม่เห็นอะไรนกคู่กูหรอกกูเลี้ยงไว้
ไม่รู้อ่ะก็เมื่อกี้เห็นมันทำไงโอ้
ไปเห็นที่ไหนมา
งูมันขู่เปล่าพ่อ
ใส่งูคู่
เฮ้ย มีธุระอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะบอกกระหม่อมฉันมาได้เลย
ขยันเห็นเนาะคือว่าหญิงอะคืออยาก จะถามสิงแก้วนะสิว่าสิงแก้วอะ มาเป็นทหารนะใหม่ๆอะสิงแก้วมีเงินมีทองติดมาบ้างไหม
ไม่มีเลยพะยะค่ะ
ไม่มีเหรออุ้ยสิงแก้วเดี๋ยวมาที่เย็น แล้วนี่ล่ะเนี่ยมาทั้งทีเนี่ย โทรศัพท์มือถือไอโฟนมีบ้างไหมเดี๋ยวเผื่อติดต่อพ่อแม่อะ
ไม่มีเลยพะยะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมาเอาที่เย็น แล้วนี่ล่ะ รถไง BMW อ่ะ นะมีบ้างไหมมีไหม
ไม่มีพะยะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมาเอาที่เย็น แล้วนี่ล่ะ มีเมียยังอ่ะ
ยังโสดอยู่พะยะค่ะ
เดี๋ยวมาเอากับหญิง
พูดอะไรจริงๆ
โอ๊ยพูดอะไรออกไปอ่ะ
พูดออกมาได้ไม่อายปาก
sorry นะคะ
นี่มัน sorry เลยโยม
sorry
ไม่ได้นะฮะ
อะ
เราเป็นถึงมิสแกนนั่นใช่ไหมฮะ
อ๋อว่าไงอ่ะ
จะมาพูดเอากับยงกับหญิงไม่ได้
เราจะพูดว่าไงอ่ะเธอ
ทำไมละพอได้ตำแหน่งแล้วมีเงินจะไปให้เขาเยอะเลยไง ให้นู่นให้นี่เขานะมีไง
ในเรื่องอ่ะเป็นเจ้าก็ต้องมี
อ๋อ
แต่นอกเรื่องอ่ะยังไม่มีเลย
วายมีคนส่งยังล่ะ
ยังเลยเนี่ยนางงามมันใช้เงินเยอะ
จริงหรือเปล่า
จริงอ่ะ
เที่ยว
เครียด
เซ็งเลยว่ะ
มันเหลือทั้งตัวเหลืออยู่400
เฮ้ย แม่
เ
อยากได้บ้านไหม
อ้าก็อยากสิ
อยากได้เงินทุน ไปประกวดไหม
อยากก็สิพี่เต๋า
อยากได้รถไหม
เอ้าก็อยากได้สิจะได้เดินทางปลอดภัย
เก็บตังค์สิ
แล้วมึงจะพูดทำไมเนี่ย ถึงว่าสิมึงยังอาศัยรถพี่ออสเขาอยู่เลย
กูมันจน
เหรอ
ตัดพ้ออีกแล้ว
แล้วคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ปริญญาก็ไม่มี
แต่มีหนี้นะคะ